สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ที่น่ารักของเราทุกท่านเลยนะคะ ใครสนใจนะคะสำหรับตัวนี้นุ้ยบอกก่อนละกันว่าเป็น Isuzu D-Max ตัวนี้ สี่ ประตู สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาแต่เป็น โฟร์ wheel เอ๊ะยังไง เป็นเกียร์โฟร์ไฟฟ้าจัดเต็มจัดล้นจัดเกินนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้า ราคาเปิดไปเลยละกัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใช้เงินออกรถศูนย์บาท ถ้ากรณีลูกค้าเครดิตดีนะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้เครื่อง สามพัน ยังไงก็กระจังหน้าโครเมียม และเขาเป็นชุดแต่ง Super Platinum ยังไงกระจังหน้า กระจกมองข้างทุกอย่างจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะ มือจงมือจับหรือคิ้วด้านหลัง ทุกอย่างจะเป็นโครเมียมทั้งหมด อันนี้สำหรับ Super Platinum นะ อ่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาเสริมมาด้วยตัวนี้ค่ะกันชนหน้า และนะคะตัวนี้ไฟตัดหมอกเรียบร้อย ตัวนี้มีไฟตัดหมอกแล้วลูกค้าค่ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนอะเพราะเขามีกันชนหน้าบังนิดนึงนะ ไฟของเขาตัวนี้นะเนี่ย ตัวนี้นะคะ ไม่ใช่สีส้ม และก็ไม่ใช่ไฟซีนอน อ่ะลูกค้าพอนึกออกเนาะนะคะมันจะออกขาวอมส้มๆเบาๆอ่ะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ละกันเนาะแต่ว่าไม่ใช่แบบเอ่อขาวสปอตไลท์แบบนั้นเลยนะคะเนาะเพราะว่าไฟตัวนี้ที่เป็นเหมือนโปรเจคเตอร์แล้วเนี่ยไฟกลมๆลูกแก้วเขาเนี่ยมันจะเพิ่มความสว่างมากกว่าไฟรุ่นก่อนๆรุ่นปี สองพันห้า หรือ สองพันหก นะคะตัวนี้นะลูกค้านะมาแล้วตัวนี้นะคะเป็นสีดำดำสนิทดำสนิทเลยนะทั้งคัน มาดูล้อแม็กกันก่อนเลยค่ะอ่ะให้ดูนะสภาพนะยังไม่ได้เก็บลูกค้าอย่าตกใจนะคะคืออันเนี้ยสภาพคือยังไม่ได้เก็บอันนี้คือเป็นรอยแค่แบบความสกปรกเฉยๆแต่จริงๆแล้วล้างขัดออกนะสำหรับตรงนี้นะคะล้อตัวนี้นะคะเป็นล้ออลลอยล้อแม็กของเขาเลยเป็นของศูนย์เลยนะรถยางใหญ่รถยกสูงนะคะตัวนี้ ส องหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก แน่นอนค่ะ กระจกมองข้างโครเมียมแต่งตรงนี้ค่ะไฟเลี้ยวด้านข้างและตัวนี้นะคะที่นุ้ยบอกคือรุ่นของเขาค่ะ แอล เอส Super Platinum นะคะสำหรับตัวนี้นะ นี่กันศาสตร์ D-Max เรียบร้อยแล้วแต่งให้เรียบร้อยอ่ะลูกค้าดูนะรถรถปี สองพันสิบ ดูยางรีดขอบกระจกก่อน มือจับของเขาค่ะเป็นมือจับโครเมียมนะเป็นมือจับโครเมียมตัวนี้นะคะสี่ประตูเนาะสำหรับตัวนี้บันไดข้างมาพร้อมค่ะบันไดข้างทั้งสองข้างนะคะสติกเกอร์สี่คูณสี่อยู่ครบเหมือนเดิมและที่สำคัญตัวนี้ค่ะมาติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มแล้วสำหรับ Carry Boy ขออนุญาตนะคะ Carry Boy นี่เป็นตัว Carry Boy แท้จริงๆนะ คือไม่ใช่หลังคาหลังคาที่เอาไปติดตั้งเพิ่มเป็นยี่ห้ออื่นนะอันนี้เป็นยี่ห้อ Carry Boy แท้ๆลูกค้าฟิล์มอาจจะลอกบ้างอะไรบ้างด้วยตามการการเวลาที่ลูกค้าเก่าใช้งานอยู่แล้วนะคะและด้านบนของเขา Carry Boy ลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะสามารถเขาติด rack ให้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าอยากจะใส่จักรยาน อยากจะวางสัมภาระด้านบน คนนั่งด้านในไม่พอ สัมภาระวางด้านนอกก็ไม่พอวางกระบะก็ยังไม่พออีกโยนขึ้นด้านบนเลยค่ะลูกค้าเนาะ Carry Boy ตัวนี้นะลูกค้านุ้ยบอกเลยนะเนี่ยด้านหลังอะ ไม่มีแอร์นะคะด้านหลังตัวนี้ไม่มีแอร์นะแต่ลูกค้าขาคุณสามารถนั่งได้เอาเบาะนุ่มๆใส่หน่อยเปิดฝาด้านบนเอาไว้นะคะให้ลมเข้าหน่อยเพราะว่ากระจก Carry Boy ด้านข้างเนี่ยเขาสามารถเปิดได้ นะโดยสารได้ใส่ของได้ แล้วส่วน liner ของเขานะคะลูกค้า liner เขาเนียนมากนะ ด้านในของเขาคือมีสกรีน D-Max แน่นอนนะคะตรงรุ่นตัวนี้ตรงรุ่นนะนะคะสำหรับตัวนี้เนาะอ่ะ ของเสริมมีอะไรอีกบ้างนะคะสำหรับ Super Platinum ค่ะนี่เลย กล้องมองหลังค่ะลูกค้า นะโลโก้แพลตินัมยังอยู่ครบเหมือนเดิมเครื่อง สามพัน ไอ วี Tech นะคะ วี จี เอส Turbo นะตัวนี้ มาค่ะเพิ่มเติมตรงนี้กันด้วยกันชนหน้าก็มากันชนหลังก็ต้องมีค่ะ เนาะรถยกสูงอย่างน้อยๆคือมันต้องมีให้อยู่แล้วจากศูนย์นะตัวนี้มีให้จากศูนย์แล้วนะคะแข็งแรงทนทานลูกค้าเพราะว่า กันชนท้ายเนี่ยถ้าเป็นรถยกสูงเนี่ยสังเกตไหมคะมันจะไม่มีแบบว่าไม่มีมานะคือรถยกสูงอะบอกได้เลยว่ากันชนท้ายเขามาจากศูนย์ให้อยู่แล้วคุณได้รุ่นยี่ห้อ D-Max แล้วแล้วคุณได้ปี สองพันสิบ ซึ่งมันเป็นปีที่ลึกแต่ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น โลซึ่งถือว่าใช้น้อยมากอันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าได้เลยว่าใครอยากได้รถปีลึก ราคาถูก ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กเรียบร้อยนะแอร์แบ็กคู่เลยนะสำหรับตัวนี้นะมีทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะคะ ช่องเก็บของใหญ่โตมโหฬารเนาะนี่ช่องเก็บของนะลูกค้านะจ๊ะอ่ะ มาดูคอนโซลด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ เครื่องเสียงนะคะตัวนี้ที่บอกว่าเขามีกล้องหลังด้วยเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาติดตั้งเครื่องเสียงมาแล้วเครื่องเสียงตัวนี้จะเป็นเอ่อระบบทัชสกรีนนะคะลูกค้า เป็นระบบทัชสกรีนนะตัวนี้นะจ๊ะ เล่นวิทยุได้นะคะหรือว่าบลูทูธได้ทุกอย่างนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะที่สำคัญ คันนี้ D-Max เครื่อง สามพัน เป็น สี่คูณสี่ ระบบ สี่คูณสี่ เป็นไฟฟ้ายังไงนี่เลย ขับสองขับสี่ สี่ แอล ลูกค้าขา คุณอยากจะได้ระบบอะไรคุณเลือกเข้าไปเลยค่ะคุณอยากจะได้ สอง เอช สี่ เอช หรือ สี่ แอล นะตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าอ่ะสำหรับตัวนี้นะคะพวงมาลัยก็เดิมๆทุกอย่างตัวนี้ เดิมๆตัวนี้จะเป็นเบาะสีเบจลูกค้าค่ะไม่ใช่สีครีมนะตัวนี้มันจะออกเบจอ่ะ อ่ะตัวนี้เป็นรูระบายด้วยนะคะลูกค้าเป็นรูระบายนะ ก็คือนั่งนิ่มสะดวกสบายฟองน้ำยังแน่นอยู่เวลาเราตัวเตี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขามีบันไดข้างให้เพื่อเป็นขับสี่เนี่ยมันค่อนข้างจะสบายรถยกสูงเนี่ยมันมีบันไดข้างให้ลูกค้าเวลาขึ้นลงอ่ะสะดวกอยู่แล้วนะคะมาค่ะดูเบาะ เบาะตามสภาพนะไม่ได้มีหุ้มใหม่ไม่ได้มีทำใหม่ไม่ได้มีอะไรเลยเราแค่ซักฟอกเบาะทำความสะอาดให้เขาให้เขาดูดีดูสวยขึ้นเพราะว่าเขาด้วยสไตล์ปี สองพันสิบ ซึ่งเป็นปีที่ลึกอยู่แล้วนะคะแต่คนเก่าถือว่าใช้งานดีนะ ดูนะตะเข็บไม่มีปีเลยนะสักอันนะ ตะเข็บยังอยู่ครบเหมือนเดิมลูกค้าฝากไว้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu D-Max เครื่อง สามจุดศูนย์ นะคะ สี่ ประตูนะ สี่คูณสี่ ระบบไฟฟ้านะคะตัวนี้ แอล เอส Super Platinum นะคะฝากไว้ด้วยราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจรีบติดต่อนะใครอยากได้อะไรหรือดูไลฟ์สดไม่ทันเข้าไปดูเลยค่ะกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะตามป้ายที่ขึ้นนี้เลยนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์นะจ๊ะพิมพ์เข้าไปภาษาไทยภาษาอังกฤษเจอแน่นอนเนาะฝากไว้ด้วยนะเพราะว่าเราจะมีลงรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่มีในโชว์รูมของเรานะคะศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะสวัสดีค่ะ